สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เนี่ย9ไปกับเมี่ยวนะครับก็พาเพื่อนๆมาที่จังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วด้านหลังผมนี่ก็คือถ้ำนาคานะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจที่จะมาถ้ำนาคานะครับช่วงนี้นะครับที่อุทยานเขาปิดนะฮะไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นนะครับเพื่อนคนไหนนะครับที่จะมาถ้ำนาคานะครับต้องมาหลังจากวันที่1มิถุนายนเป็นต้นไปนะฮะถึงจะ ขึ้นไปบริเวณถ้ำนาคาได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับถึงแม้เราจะไปถ้ำนาคาไม่ได้แต่เราสามารถที่จะไปถ้ำนาคีได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่ถ้ำนาคีกันนะครับไปครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้9ไปกับเมี่ยวนะฮะเมื่อกี้ก็ไปที่ถ้ำนาคามานะฮะพอดีช่วงเดือนพฤษภาไม่เปิดนะฮะถ้ำนาคาเนี่ยจะเปิดในช่วงต้นเดือนของมิถุนายนนะครับผมก็เลยแวบนะฮะขับรถมาประมาณสัก20กว่านาทีเองนะฮะก็มาถึงที่บริเวณถ้ำนาคีนะคะเราขึ้นนาคาไม่ได้แล้วก็มาขึ้นที่ถ้ำนาคีกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่อำเภอบ้านแพงนะครับจังหวัดนครพนมนะฮะอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับก็จริงๆแล้วถ้ำนาคากับถ้ำนาคีเนี่ยก็จะอยู่ใน บริเวณอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับก็อยู่ในเทือกเขาเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าถ้ำนาคาเนี่ยจะอยู่ในจังหวัดบึงกาฬฮะก็แบบเหมือน เป็นพื้นที่รอยต่อกันนะครับก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นถ้ำนาคีกันฮะเราก็ต้องมา สักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณด้านล่างก่อนนะฮะแล้วเราก็จะขึ้นไปด้านบนกันครับ ที่นี่นะเขามีพื้นลาดยางแบบนี้เลยนะครับเราค่อนข้างที่จะแบบเดินสบายนะครับทางเดินลาดยางแบบนี้เนี่ยก็ประมาณ1กิโลนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่เราเจอบริเวณน้ำตกนะครับก็จะเดินทางแบบ ทางป่านะฮะประมาณอีก700เมตรก็จะถึงถ้ำนาคีนะฮะจริงๆการเดินทางก็ไม่ได้ยากลำบากมากนะครับ พี่ไกด์บอกว่าเราใช้เวลาเดินทางนะฮะถ้าเกิดแบบเดินไปไม่ได้ถ่ายรูปมากมายนะไปกลับก็ประมาณสัก2ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดถ่ายรูปไปเดินชิวๆนั่งไปเรื่อยๆก็อาจจะประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แผนผังอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังพอสังเขปนะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกนะครับ ก็คือการที่มาอุทยานภูลังกานะครับแล้วก็เราจะไปที่ถ้ำนาคีเนี่ยเราก็ต้องเดินทางผ่านจุดที่1เนี่ยวิ่งตามเส้นทางไปแล้วก็จะเจอน้ำตกไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนมาถึงบริเวณตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะเห็นน้ำตกเนี่ยเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีความสวยงามมากนะครับตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะมีบ่อชุบตัวนะครับก็จะเป็นบ่อน้ำแต่ว่าเขาจะเปิดตอนช่วงประมาณเดือนกรกฎานะฮะบ่อชุบตัวตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับแบบให้คนมาชุบนะฮะมีความเชื่อว่าแบบให้สิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลต่างๆเนี่ยออกไปนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราจะเห็นเศียรพญานาคนะครับแล้วเราก็จะเดินเส้นทางนี้กลับมาสู่เส้นทางเดิมนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เพื่อนๆที่มาที่ถ้ำนาคีแล้วก็ถ้ำนาคานะครับคือทั้งสองถ้ำเนี่ยนะครับเขาก็จะมีช่วงเวลาในการที่จะให้ธรรมชาติฟื้นฟูประมาณ1 เดือนนะครับสำหรับถ้ำนาคาเนี่ยก็จะปิดในช่วงเดือนพฤษภานะครับแล้วก็จะเปิดในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับส่วนของถ้ำนาคีเนี่ยก็จะปิดเดือนมิถุนายนนะฮะเขาก็จะปิดสลับกันนะฮะเพื่อให้นักท่องเที่ยวมานะฮะก็สามารถที่จะเที่ยวได้สักถ้ำหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ฮะผมก็กำลังจะเดิน เข้าไปด้านในนะฮะแล้วก็ระหว่างทางที่เราเดินด้านในเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสายธารน้ำตกนะฮะเราก็จะเห็นน้ำตกเนี่ย ตลอดเส้นทางเลยนะครับแล้วก็มีต้นไม้แบบปกคลุมเยอะมากนะฮะนี่ก็จะแบบค่อนข้างที่จะร่มรื่นไม่ร้อนนะครับ ก็เป็นทางเรียบๆเดินสะดวกดีนะฮะ หินสองก้อนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้านะครับก็เป็นหินหัวเต่านะครับ ก็จริงๆเนาะมันก็คล้ายๆกับหัวเต่านะครับ นี่รูปทรงคล้ายหัวเต่าเลย เราก็จะเดินผ่านเส้นทางนี้กันเข้าไปนะครับ ร่มรื่นมากๆเลยครับ ตรงนี้มีถ้ำเหรอ ไหนโอ้ไม่เอาครับ มุดนี้ไม่ใช่ถ้ำครับก็เป็นแค่โพรง ตรงนี้เป็นน้ำตกผาสวรรค์นะครับช่วงนี้ไม่ได้ช่วงหน้าน้ำนะครับ น้ำก็เลยค่อนข้างน้อยนิดนึง พี่นำเที่ยวบอกว่าถ้าช่วงหน้าฝนนะช่วงหน้าน้ำนี่ตรงนี้ก็จะไหลเป็นแผงสวยเลยเพื่อนคนไหนที่มาเที่ยวที่ถ้ำนาคีนะครับทางอุทยานเนี่ย เขาไม่อนุญาตให้เราแบบเดินเที่ยวเองนะครับคือสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ถ้ำนาคีนะครับก็จะต้องมีคนนำเที่ยวนะฮะที่อุทยานเขาจัดให้เรานะครับ1กรุ๊ปเนี่ย6คนสำหรับ คนนำเที่ยว1คนนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มเล็กๆก็1ต่อ1เลยนะครับก็ส่วนเรื่องของราคาเนี่ยคืออันนี้คือเขาไม่มีราคาตายตัวนะฮะก็คือแล้วแต่เราจะ ให้ตามสินน้ำใจนะครับแล้วก็พี่เขาก็แบกเป้มานะฮะมีทั้งพัด แล้วก็เครื่องดื่มให้เราด้วยนะฮะเพื่อนคนไหนเนี่ย ก็มาเนี่ยแบบเดินตัวเปล่าเดินตัวปลิวได้เลยฮะพี่เขาก็จะแบกเป้นะฮะคอยบริการเรานะครับ ก็จริงๆก็เป็นการนำเที่ยวที่ดีมากๆนะครับก็สะดวกสบายแล้วเราก็ได้ความรู้ตลอดสองข้างทางแล้วก็พวกประวัติต่างๆของจุดที่เรามาเที่ยวนะครับ พอเราผ่านตรงซุ้มที่เขียนว่าถ้ำนาคีมานะครับจากพื้นลาดยางก็จะกลายเป็นพื้นแบบนี้นะฮะก็จะเป็นพื้นธรรมชาติแต่ว่ามันก็ค่อนข้างราบเรียบอยู่มีบันไดเนี่ยฮะที่เขาทำไว้เป็นบันไดเหล็กนะครับเราก็ต้องเดินทางแบบนี้ ขึ้นไปบริเวณถ้ำนะครับ ต้นยางแดงนะครับนี่ฮะ อายุกว่า100 ปีนะครับ ประมาณ 5-6 คนโอบนะครับ สูงมากครับ นี่ฮะเราเริ่มเห็น การแตกของหินนะฮะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเกล็ดพญานาคนะครับ ช่วงที่มีความชื้นเนี่ยมอสก็ จะเกาะตามบริเวณหินนะครับ ก็จะออกเป็นสีเขียวๆแดงๆนะครับ เป็นสีที่สวยงามมากนะฮะสวยกว่า กล้องเห็นนะฮะต้องมามองด้วยตาเราเองนะครับ โอ้โหคล้ายๆกับ พญานาคเลยนะฮะลำตัว เดินเข้ามาแป๊บเดียวนะครับตรงบริเวณจุดตรงนี้เนี่ยก็คือน้ำตกผางอยนะครับ เป็นน้ำตกชั้นที่4นะครับที่มีความสวยงามตระการตามากนะก็คือจะอยู่สูงมากน้ำตกตรงนี้ ตกลงมานะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นแบบเป็นละอองน้ำไหลลงมาอย่างซู่ซ่าเลยนะครับแต่ว่าพอดีช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับก็อาจจะยังไม่มีสายน้ำสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอช่วงประมาณสักเดือนกรกฎานะครับแล้วก็จะมีสายน้ำไหลผ่านลงมาเย็นๆบริเวณแถวนี้นะครับตรงทางเดินตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นช่วงที่น้ำแรงๆเนี่ยเราไม่สามารถเดินได้นะฮะจะมีละอองน้ำแบบเยอะมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนี่ก็จะแห้งแล้งหน่อยหนึ่งนะครับ ผมชอบอุทยานแห่งนี้มากนะฮะเนี่ยฮะตรงพื้นเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เหล็กธรรมดานะเขาก็ยังใส่เป็นแบบเทปที่แบบมีเป็นทรายนะฮะกันลื่นได้ก็จะป้องกันอุบัติเหตุค่อนข้างได้ดีเลยนะครับถือว่าใส่ใจนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็คือหินพญานาคเศียรที่9นะครับเราเดินขึ้นมาผ่านจากน้ำตกขึ้นมานะครับเราก็จะเจอเศียรพญานาคนี้นะฮะก็เป็น หินขนาดแนวตั้งขนาดทรงสูงนะฮะเหมือนเศียรพญานาคเลยนะครับแต่ว่าพอดีผมถ่ายเป็นแนวนอนนะครับก็เลยอาจจะไม่เห็นเป็นรูปทรงที่ชัดเจนนะครับก็เพื่อนคนไหนที่มาตรงนี้นะฮะก็เราก็ต้องไปอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ก้อนหินตรงนี้ฮะนั่งแล้วเราก็ถ่ายภาพเป็นแนวตั้งนะครับเราก็จะเห็นเป็นรูปทรงเศียรพญานาคจริงๆนะครับเหมือนมากๆนะฮะแล้วก็บริเวณตรงด้านโคนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นแบบเกล็ดเป็นเกล็ดพญานาคเลยครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะไฮไลท์ที่มาที่นี่แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมถ่ายรูปนะครับตอนนี้เพื่อนๆเห็นหน้าผมไหมฮะผมไม่ได้ไปอาบน้ำที่ไหนมานะครับ เนี่ยเพื่อนๆอาจจะว่าผมผ่านน้ำตกมาไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นเหงื่อนะฮะเพราะว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากแล้วก็เดินขึ้นบันไดมาก็แบบอบอ้าวนิดนึงฮะก็เลยเหมือนอาบน้ำมาเลยนะครับแต่ก็พอมาเห็นเศียรพญานาคแล้วก็หายเหนื่อยเลยครับชื่นใจมากๆนะครับก็เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ความสวยงามขึ้นมาจริงๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยที่เป็นหินเนี่ยฮะก็คือเป็นที่นี่จะเป็นหินทรายนะครับแล้วก็ตรงเกล็ดๆเนี่ยเขาเรียกว่า ในภาษาธรณีวิทยาเขาเรียกว่า sun crack นะครับก็เลข9นะฮะเป็นเลขสิริมงคลนะครับก็อย่าลืมมาขอพรกับ หินพญานาคเศียรที่9กันนะครับแต่ว่ามีข้อห้ามนิดนึงนะครับเศียรพญานาคทุกเศียรนะครับเราห้ามที่จะไปจับสัมผัสนะครับเพราะว่าถ้า1คนมาเราสัมผัสเนี่ยมันก็จะทำให้หินทรายเนี่ยมันแบบสึกได้นะฮะหรือว่าแบบเสียหายได้นะก็จะความที่เป็นธรรมชาติมันก็จะไม่คงเดิมนะครับแล้วก็ขอพรห่างๆนะครับแล้วก็เพื่อนคนไหนนะฮะที่มาขอพรตรงนี้เศียรที่9เศียรมงคลแล้วนะครับก็ให้ทุกคนได้ประสบ ความสำเร็จสมปรารถนาดังสิ่งที่เราต้องการทุกๆอย่างนะครับ เราเดินผ่านตรงถ้ำลอดมาตรงนี้นะฮะลอดมาปั๊บเนี่ยแล้วเราก็มาตรงจุดตรงนี้นะครับเพื่อนเห็นตรงนี้ไหมครับนี่ที่เป็นสีขาวๆลายน้ำเนี่ยธรรมชาติอันนี้นะครับเป็นเหมือนกับเศียรพญานาคเลยนะครับตอนแรกเนี่ย ผมมาถึงปุ๊บผมก็เดินไปนู่นนะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าพี่ยงนะฮะเป็นผู้นำพาเราเที่ยวในทริปนี้นะนี่บอกนี่จุดตรงนี้เนี่ยคือจุดที่เราต้องมาถ่ายรูปกันเลยเป็นเศียรพญานาคนะครับแล้วก็ที่น่าทึ่ง Amazing จริงๆเนี่ยก็คือนอกจากเศียรแล้วมีลำตัวเนี่ยเป็นแถบขาวๆวิ่งไปเป็นคล้ายๆกับสายน้ำเป็นลำตัวเลยนะครับไปจนสุดซอกเขานู่นเลยนะครับก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะครับหรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ ผมไปเที่ยวมาก็หลายที่นะครับแต่ว่าผมชอบที่อุทยานแห่งนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าที่อุทยานแห่งนี้เนี่ยเขาให้พี่ๆนะที่เป็นชาวบ้านอยู่บริเวณแถวนี้นะฮะมาเป็นไกด์นำเที่ยวให้กับเราในวันนี้นะครับที่นี่เนี่ยก็ ค่อนข้างจะดีนะเพราะว่ามีไกด์นำเที่ยวปั๊บเนี่ยก็จะพาเราเดินดูนู่นดูนี่นะบอกรายละเอียดเราต่างๆแล้วก็ ดูแลเรื่องของความสะอาดด้วยเพราะว่าเกิดนักท่องเที่ยวที่มาแล้วเราแบบไม่มีคนนำเที่ยวเนี่ยอาจจะเอาขวดพลาสติกมาแล้วก็โยนทิ้งใช่ไหมครับมันก็ทำให้มันเป็นขยะที่ทำให้ธรรมชาติเนี่ยได้รับความเสียหายได้นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมโชคดีมากๆนะที่มีพี่ยงนะครับเป็นไกด์นำเที่ยวเราในวันนี้นะครับแล้วก็ในเป้เนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนี่เพื่อนๆดูสิครับเต็มเลยฮะเป็นเสบียงนะฮะมีเจเล่ด้วย มีน้ำอัดลมด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำเปล่ามี ผ้าเย็นด้วย สดชื่นมากๆนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยพี่ๆเขาเตรียมมาให้กับพวกเราที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับจะได้สดชื่นมีแรงที่จะลุยกันต่อนะครับก็ ขอบคุณพี่ยงนะครับแล้วก็ขอบคุณอุทยานด้วยนะครับที่มีสิ่งดีๆไว้คอยอำนวยความสะดวกนักเดินทางอย่างพวกเรานะครับ นี่คือเศียรพญานาคเศียรที่1นะครับคือเศียรแรกที่ คนได้มาพบเจอนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นเศียรที่ ลงมาข้างล่างนะครับก็ สวยมากฮะอันนี้ต้องมาดูด้วยตาจริงๆนะครับตอนนี้ที่มองไปก็จะเหมือนแบบ มีลูกตาด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปากนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นส่วนบริเวณหัวนะครับบริเวณปากทางเข้าถ้ำนาคีนะครับเราก็จะเห็นอย่างนี้ฮะเป็นเศียร2เศียรเลยฮะก็คือจะเป็นเศียรที่7นะครับที่นี่เนี่ยเขานับเศียรกันยังไงล่ะครับก็คือ นับจากการพบเจอนะฮะว่าเราพบเจอเศียรที่1เศียรที่2อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้บริเวณตรงนี้เป็นปากทางเข้าถ้ำนะครับก็จะเป็นเศียรที่7นะฮะก็เป็น2เศียรเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นเศียรที่ค่อนข้างแปลกนิดหนึ่งฮะแล้วก็บริเวณซอกตรงนี้ด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นซอกเล็กๆนะฮะซอกตรงนี้นะครับนี่ก็คือปากทางเข้าถ้ำนะครับในสมัยก่อนเนี่ยที่เขามาเข้าถ้ำตรงนี้นะครับก็จะไม่ได้เข้าทางนี้นะฮะจะเข้าทางนี้เพื่อนๆนี่ เพื่อนๆฮะเพื่อนๆเห็นเถาวัลย์ไหมฮะเถาวัลย์ที่ขึ้นไปนะฮะนี่เราต้องไต่เถาวัลย์นี้ขึ้นไปบริเวณด้านบนฮะแล้วก็ลงถ้ำนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือนักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วก็เจ้าที่เนี่ยเขาต้องการให้เราเข้าออกเดินทางแบบสะดวกสบายนะฮะก็เลยค้นพบทางใหม่ก็คือทางบริเวณซอกตรงนี้นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านในของถ้ำนาคีกันครับ ถ้ำนาคี ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมืองพญานาคนะครับ มาถึงตรงนี้ต้องมาเช็คอินกันด้วยนะครับ เนี่ยเป็นป้ายเช็คอินนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเห็นนี่ไหมฮะ เมื่อกี้ผมเหลือบมองมาเห็นนี่ค่ะ อันนี้เป็นรากไม้จริงๆนะครับ ที่ยังมีชีวิตนะฮะ แล้วก็ดูสิฮะ ขดเหมือนงูเลยครับ แล้วก็รากไม้นี่ฮะ นี่ก็จะแบบ รัด ก้อนหินไว้เลยนะฮะ ยาวมากนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้ำนาคีนะครับ แล้วก็องค์พระพุทธรูปองค์กลางที่เป็นสามเศียรสีเขียวนะฮะที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ยก็เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในถ้ำนาคีแห่งนี้นะครับพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยเป็นหยกแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนคนไหนที่มาตรงนี้อย่าลืมมาขอพรนะครับ จะได้มีโชคมีลาภนะครับ ตรงจุดตรงนี้เนี่ยก็จะมาขอทรัพย์กันเยอะๆนะครับ ก็เป็นจุดที่เรามาถึงแล้วเราก็ควรจะมาขอพรกันนะครับ ตรงนี้เป็นเศียรพญานาคเศียรที่2นะครับ อยู่ด้านในบริเวณถ้ำเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะฮะพื้นที่ตรงนี้ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ ก็จะเหมือนกับเศียรพญานาคว่ายน้ำอยู่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ Amazing มากๆครับ เราเจอแล้วครับเศียรที่5นะครับ ผานาคี 250 เมตรนะครับ บริเวณด้านหลังผมเนี่ยที่เป็นทางเข้าไปเนี่ยนะครับ จุดตรงนี้นะครับ นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับที่มาที่เนี่ยก็อยากมาที่นี่ฮะเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราจะมา ขอทรัพย์กันนะครับตรงนี้จะเป็นคลังสมบัติของพญานาคนะฮะเราก็จะเข้าไปด้านในนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพี่ยงนะครับก็จะนำ บทสวดให้เรานะครับ แล้วก็ให้เราขอทรัพย์กันเองนะฮะแล้วก็ตรงนี้ด้านข้างตรงนี้นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือเศียรพญานาคเศียรที่6นะครับนี่ครับ บริเวณตรงนี้นะครับเป็นบริเวณที่มาเปิดคลังทรัพย์พญานาคนะครับ เราก็จะมา ขอพรนะครับ แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็ขอพญานาคนะขอทรัพย์ในเมืองบาดาลเป็นทรัพย์ของ โลกมนุษย์นะครับ ก็บริเวณตรงนี้นะเพื่อนๆคนไหนมา อย่าลืมมาขอทรัพย์เปิดคลังสมบัติของพญานาคตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นจุดที่ใครเดินทางมาที่ถ้ำนาคีแล้วไม่ควรพลาดนะครับ ก็อันนี้เป็นเหตุผลนะครับที่ทำไมเราถึงจะต้องมี
พี่ไกด์นำเที่ยวพาเรามาตรงนี้นะฮะเพราะว่าพี่เขาก็จะนำบทสวดนะครับแล้วก็ให้เราขอพรเองนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีบทสวดเราก็จะสวดไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะการที่เรามีไกด์นำพาเรามาที่ตรงนี้นะครับ
นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นลำตัวของ พญานาคนะครับเราก็เหมือนเป็นลูกหลานนะครับที่ได้ ลอดท้องพระคลังของ พญานาคนะครับก็จะได้เปิดทรัพย์นำความโชคดีเงินทองกลับบ้านกันทุกๆคนนะฮะนี่เป็นลำตัวขนาดใหญ่เลยนะฮะก็จะมี เกล็ดลายเหมือนกับพญานาคเลยนะครับ เศียรที่3นะครับก็อยู่บริเวณตรงลำตัวของพญานาคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นซอกทางเดินที่เราจะเดินเข้าไปกัน ในช่วงเดือนกรกฎาถึงเดือนตุลานะครับ ก็สามารถที่จะไปลงแช่ในบ่อชุบตัวได้นะครับบ่อชุบตัวเนี่ยก็คือจะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงบริเวณน้ำตกนะครับแต่ในช่วงฤดูร้อนนะฮะเขาก็จะปิดนะไม่ให้เราเข้าไปนะครับตรงบ่อชุบตัวเนี่ยเขามาชุบกันทำไมล่ะครับ ในความเชื่อนะฮะก็คือถ้าเราได้ลงไป ชุบในได้ลงไปแช่ในบ่อน้ำเนี่ยนะครับก็จะทำให้ สิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลต่างๆเนี่ยออกไปนะครับแล้วก็จะให้มีสิ่งดีๆเนี่ยกลับเข้ามานะครับแต่น่าเสียดายนะฮะช่วงนี้ผมมาในช่วงหน้าร้อนนะครับก็บ่อปิดนะฮะบ่อแห้งไม่มีน้ำนะครับก็เลยอดลงไปแช่น้ำในบ่อชุบตัวเลยครับ เพื่อนๆเห็นตรงบริเวณหน้าผาไหมครับตรงนี้ฮะผาตรงนี้นะฮะสิ่งแปลกมากๆนะฮะถ้าเรามองดีๆนะฮะจะเหมือนกับพระพุทธเจ้า นั่งอยู่นะครับแล้วก็ถัดมาที่เป็นสีหินสีขาวๆนะฮะตรงนี้นะฮะหินสีขาวๆที่ผมถ่ายไปตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเหมือนเจดีย์3เจดีย์เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับที่สวยงามแล้วก็มีความแปลกของทางธรรมชาตินะครับ ตรงนี้จะเป็นเศียรที่8นะครับจะมี2เศียรนะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับที่หินที่เป็นแบบเกล็ดคล้ายๆกับลายเกล็ดพญานาคนะครับก็ ทำตามธรรมชาตินะฮะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเลยนะฮะ ด้านหลังของผมนี่นะครับก็คือเมืองบางบทนะครับ เมืองบางบทเนี่ยเขามีความเชื่อว่าก็คือหลังจากเขาเส้นนี้เราเดินเข้าไปบริเวณด้านหลังผมเนี่ยนะฮะก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ มิติแห่งการไม่โกหกนะครับ ถ้าเราเข้าไปได้ผ่านตรงนี้ไปนะฮะก็คือเราจะไม่พูดปดโกหกกันนะครับ ก็จะมีตอนนี้จะเป็นหินแบบปิดไปหมดทางเข้านะฮะเราก็สามารถที่จะมาขอทรัพย์กับ หลวงปู่ฤาษีตรงทางนี้ได้นะครับ ก็เป็นหลวงปู่ที่ดูแลปากทางเข้าเมืองบางบทนะครับ หินที่เป็นเกล็ดเหมือนลายพญานาคแบบนี้นะครับ คือเป็นการเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะฮะไม่มีคนไปทำขึ้นมาเลยฮะเป็นสิ่งที่แปลกมากๆนะครับ เพราะว่าบริเวณภูลังกาแถวนี้เนี่ยจะเป็นหินทราย แล้วก็เขาเรียกว่า sun crack นะครับ คือ sun crack เนี่ยก็คือ หินทรายแล้วก็มีการแตกตัวเป็นแบบเกล็ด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 นะฮะเราเลยมองดูเหมือนเป็นเกล็ดพญานาคหรือเกล็ดงูเลยนะครับ แล้วก็ที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเกล็ดพญานาคแบบนี้นะมีเฉพาะที่ภูลังกาที่นี่นะครับ ที่อื่นผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาจริงๆนะครับ เพื่อนคนไหนที่มาที่ถ้ำนาคีหรือถ้ำนาคาเราก็จะเห็นหินทรายที่เป็น sun crack แบบนี้นะฮะจะเป็นลายเหมือนเกล็ดพญานาคเลยก็เป็นสิ่งที่แปลกแล้วก็ Amazing จริงๆครับ ตรงบริเวณเศียรที่4นะฮะก็จะเป็นแบบเกล็ดที่เป็นซ้อนๆกันนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีแสงตกกระทบลงมานะฮะถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะฮะน้ำไหลลงมาตรงเศียรที่4นี่ก็จะเงาสวยงามเลยครับบริเวณตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปนะครับที่สวยมากๆครับนี้จะเป็นด้านหลังของเศียรที่1นะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าจะมีจุดเชื่อมต่อแค่นิดเดียวเองนะครับ แบบน่าเหลือเชื่อมากว่าหินก้อนมหึมาขนาดนี้ไม่หล่นลงมานะครับนี่เรามามองด้านข้างเราก็จะเห็นเศียรที่1มีการเชื่อมอยู่แค่นิดเดียวเองนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังผมนี่คือสิ่งที่แปลกมากนะเป็นหินเลข8นะครับเป็น infinity นะครับเป็นความเป็นเลขสิริมงคลนะฮะคนจีนก็จะมีความเชื่อว่ามีโชคลาภไม่สิ้นสุดนะครับก็มาขอพรสักนิดนึงครับจะได้รวยกลับบ้านนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็มาถึงตรงนี้จนได้นะครับผานาคีนะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยก็เป็นบริเวณจุดสูงที่สุดที่เรามาเที่ยวที่ถ้ำนาคีกันนะครับก็จะเป็นหน้าผาสูงแล้วก็มองเห็นวิว จังหวัดนครพนมนะครับได้แบบสวยงามแบบเต็มพาโนรามาเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆในการที่มาเที่ยวที่ถ้ำนาคีนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเราไว้เจอกันในคลิปดีๆในครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย